ไปหาหมอมา สองสาม แห่ง ทีนี้มันหนักมากเลยในชีวิตนะมั้งถ้าจะคานสี่ขานะต้องต้องระวังเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยหมอคนนั้นหมอคนนี้จับกระดูกจับเส้นอะไรพวกนี้แล้วหายมันไม่หายหรอกมันต้องมาหาทางการแพทย์แผนใหม่แผนปัจจุบันนะครับก็เลยมาเจอตรงนี้ก็ไม่รู้ละมันไม่ไหวแล้วอ่ะเอาวัดกันไปเลย ผมชื่อรุ่งอรุณปีนี้ก็เอากลมๆก็เจ็ดสิบแล้วก็เกษียณอยู่ที่บ้านอยู่ที่สวนเดินไปเดินมานะครับไม่ได้ทำอะไรละก็ขับรถนะก็มีรถไถตัดหญ้าเป็นหลักไม่ได้ทำผลผลิตอะไรก็มีอยู่สิบไร่นั่งทำงานกับพื้นนะฮะนั่งยองๆทำกับพื้นเนี่ยจากนั้นมานี่ก็รู้สึกแย่มาเลยคิดว่านั่งผิดท่ามันงอผิดท่าแล้วก็แย่มาไปหาหมอมา สองสาม แห่งทีนี้มันหนักมากเลยในชีวิตนะมั้งถ้าจะคานสี่ขานะเวลาเดินเดินมาถึงที่นั่งเนี่ยเดินอีกสองก้าวไม่ไหวต้องทิ้งตัวลงเลยขึ้นไปนอนชั้นบนลงมาชั้นล่างนี่ไม่ได้เลยก็ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลที่ฉะเชิงเทราอ่ะเขาให้กินยาลดแก้ปวดลดอะไรพวกนี้คลายกล้ามเนื้อแก้ปวดกินแล้วมันก็ดีขึ้นพอหยุดกินปั๊บมันก็เป็นอีกมันมันไม่ใช่อยู่แล้วเราเรารู้มันไม่ใช่เรื่องอย่างนี้ คือก็ศึกษานะคือคิดว่ามันไม่ใช่ก็เลยน่าจะไม่ได้เรื่องแล้วเพราะว่ามันเริ่มที่จะเป็นหนักพบหมอนวดแผนไทยอะไรพวกนี้มันก็อาจจะคลายกล้ามเนื้อได้แต่บางจริงไอ้เรื่องเรื่องอย่างนี้มันมันรักษาไม่ได้หรอกอย่างนั้นนะถ้าให้มันคลายคลายเมื่อยคลายอะไรเนี่ยมันไปนวดไปอะไรเนี่ยมันก็ได้แต่ถ้าเรื่องอย่างนี้เนี่ยมันต้องทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นต้องต้องระวังเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเอ้ยหมอคนนั้นหมอคนนี้จับกระดูกจับเส้นอะไรพวกนี้แล้วหายมันไม่หายหรอกมันต้องมาหาทางการแพทย์แผนใหม่แผนปัจจุบันนะครับผมเช็ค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 เนี่ยก็เลยมาเจอตรงนี้ก็ไม่รู้ละมันไม่ไหวแล้วอ่ะก็เลยเอาฟิล์มเอ็กซเรย์คุยติดต่อกันทาง Facebook นะอ่าก็คุยติดต่อกันแล้วก็ส่งมาให้ดูอะไรเงี้ยก็มีความมั่นใจในระดับหนึ่งละว่าเออถ้าผ่าแล้วมันก็ต้องหายเอาวัดกันไปเลยแล้วก็ตัดสินใจผ่าเลยเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว
ตอนคนไข้มามีภาวะปวดสะโพกร้าวลงขาค่อนข้างมาก แล้วมีปวดหลังค่อนข้างมาก คนไข้มีภาวะกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับ เคลื่อนค่อนข้างชัดบริเวณนี้ แอล สี่ ห้า นะครับ การกดทับเส้นประสาทของแกเนี่ยคือในตรงกลางเนี่ยไม่ค่อยทับนะ แต่มาทับตรงขอบตรงรอยเคลื่อนเนี่ยชัดเจน หมอก็เลยตัดสินใจที่จะต้องผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปเปลี่ยนหมอนรองกระดูกสันหลังนะ แล้วก็ใส่น็อตเอาไว้นะครับ เพื่อยึดเอาไว้นะ หลังจากนั้นเนี่ยคนไข้ก็อาจจะอาการปวดดีขึ้นการที่เราจะดูว่าคนเนี้ยเคลื่อนแบบต้องยึดน็อตหรือเปล่าเนี่ยจริงๆมันอยู่ที่ตำแหน่งของการกดทับเส้นประสาท เอ็ม อาร์ ไอ ออกมาเนี่ยตำแหน่งที่กดทับเนี่ยมันอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถเอาออกได้ด้วยการส่องกล้องเฉยๆได้หรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าเป็นตำแหน่งที่สามารถส่องกล้องและทำให้เส้นประสาทโล่งได้นะครับไม่ต้องใส่น็อตก็ได้ แต่ในสำหรับรายนี้เนี่ยคือตำแหน่งที่มันทับเส้นประสาทเนี่ยครับไม่สามารถที่จะเอาออกได้ด้วยการส่องกล้องเฉยๆนะต้องดึงกระดูกสันหลังเข้าที่แล้วยึดน็อตเอาไว้เปลี่ยนหมอนรองด้วยอาการถึงจะหายได้หลายๆคนนะครับกลัวการผ่าตัดยึดน็อตกระดูกสันหลัง จริงๆการยึดน็อตกระดูกสันหลังนะถ้าเป็นหมอที่ชำนาญนะครับและผ่าตัดแบบแผลเล็กจริงๆ แล้วก็ทำไม่นานเกินไปเนี่ยพวกนี้ไม่ได้เจ็บปวดขนาดนั้นนะครับสามารถที่ทำได้ ถึงแม้อายุมากหน่อยก็ทำได้ทำเสร็จใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดสำหรับคนที่ยังลังเลอยู่นะครับเอาเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ให้หมอดูก่อนนะหมอจะพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะครับว่าคนเนี้ยต้องยึดน็อตหรือยังหรือว่าส่องกล้องเฉยๆก็ได้นะครับเดี๋ยวหมออธิบายให้ฟังโดยละเอียด
พ้นไปสัก สามสี่ วันเนี่ยมันอาการชามันก็ค่อยๆลดลงแล้วก็ก็หาย การปวดก็หาย ความระมัดระวังตัวเองเนี่ยมันก็เพิ่มมากขึ้นนะจะเดินจะนั่งจะทำอะไรเนี่ยมันก็จะเหมือนกับมีสติเรื่องอย่างนี้นะเตือนอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ก็ต้องประมาทไม่ได้ มีเงินก็ต้องเก็บเก็บแล้วก็ต้องใช้ถึงเวลาก็ต้องใช้ก็ต้องใช้ ถ้าเราเสียชีวิตไปเราก็ไม่ได้ใช้เสียค่าใช้จ่ายสูง เราก็ไม่อยากใช้ไม่อยากใช้ แต่จริงๆตัวเราก็แย่ลงแย่ลงว่ามันก็ไม่มีความสุขอะไร ชีวิตอยู่ไปหายใจไปวันๆแบบไม่มีคุณภาพมันก็ไม่ได้เรื่อง ชีวิตก็เป็นแบบนี้ก็ประมาทไม่ได้ อย่าประมาทกับชีวิตเท่านั้นเอง